ในวันที่ 2 ตุลาคม ปี 2024 ตรงกับวันเทศกาลเป่าเขาสัตว์ และก็มีหมายสำคัญบนฟ้าสวรรค์ ก็คือสุริยุปราคาที่พาดผ่านพื้นที่บริเวณอเมริกาใต้นะครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมาก เราลองเข้ามาดูในเว็บไซต์ Time and Date ดูนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุริยุปราคา คือวันที่ 2 ตุลามาดูเส้นทางของการเกิดของสุริยุปราคาครั้งนี้นะครับ เส้นทางของการเกิดเนี่ยจะพาดผ่านพื้นที่ทะเลแปซิฟิกเข้ามา อย่างบริเวณของ ทางใต้ของอเมริกาใต้นะครับ ก็คือผ่านประเทศชิลี ถึงประเทศอาร์เจนตินา มุมมองนี้น่าสนใจมากเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความหมายเชิงพยากรณ์ด้วยนะครับ ผมลองไปสืบค้นดูแล้ว นะครับ พื้นที่ที่สุริยุปราคาจะพาดผ่านพื้นที่แรก ของพื้นแผ่นดินแห้งก็คือจะเข้าไปที่ชิลี ที่มีการ เขาเรียกไงนะเหมือนดวงอาทิตย์เต็มดวงอะนะสุริยุปราคาเต็มดวงเลยก็คือที่ดวงจันทร์เนี่ยบัง ดวงอาทิตย์มิดเลยนะครับ พื้นที่บริเวณนี้เป็นภาษาสเปนนะออกเสียงยากอยู่เหมือนกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ออกเสียงว่า La Entrada แปลว่าทางเข้านั่นเองนะครับ La Entrada แปลว่าทางเข้า ทางเข้าไปไหน นี่คือจุดแรกที่ สุริยุปราคาเนี่ยจะเห็นเป็นรูปวงแหวนพื้นที่บริเวณประเทศชิลี และตรงกับพื้นที่ ที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าทางเข้า นะและไอ้ที่น่าประหลาดใจมากเลยนะครับ ก็คือ พื้นที่ของจุดสุดท้ายที่สุริยุปราคาจะพาดผ่านเนี่ย จะไปจบที่ประเทศอาร์เจนตินานะครับ ซึ่ง พาดผ่านจุดสุดท้ายคือจุด C ตัวนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในเมืองซานตาครูซ ซานตาครูซแปลว่า Holy Cross หรือไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ซานตาแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ Holy นะครับ Cruz แปลว่า cross ลองรวมความหมายของทั้งสองอันดูนะ เข้าสู่ เห็นไหมครับ ทางเข้านะ La Entrada เข้าสู่อะไรครับ เข้าสู่ไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห มีความหมายเชิงพยากรณ์ไหม นะครับ เพราะฉะนั้น ให้เราเฝ้าระวังอธิษฐานในหมายสำคัญที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 2 ตุลานี้นะครับ ซึ่ง นับไปนะอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็ ให้เราเฝ้าระวังอธิษฐานสำหรับช่วงเวลาของเทศกาลเป่าเขาสัตว์ปีนี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจำกันได้ในต้นปีเนี่ยมี เหตุการณ์สุริยุปราคาเกิดขึ้นแล้ว ก็ตรงกับวันที่ 1 นิสานของปฏิทินชาวยิวพอดีนะครับ และมาในเทศกาลเป่าเขาสัตว์ก็ตรงกับวันที่ 1 ทิชรีพอดี โอ้โห พี่น้องฮะคิดว่าพระเจ้ากำลังจะบอกอะไรกับชาวโลกครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากให้เราเฝ้าระวังอธิษฐานเสมอเหมือนสิ่งที่พระเยซูตรัสว่า วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ นะครับให้เราเฝ้าระวังอธิษฐานเสมอ นะครับโอเคนี่ก็อยากจะมีคลิปสั้นๆมาชวนคุยพี่น้องนะครับชวนคุยกับพี่น้องทุกๆคน หวังว่าจะมีโอกาสคุยกันนะครับในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับอย่าลืมเฝ้าระวังอธิษฐานเพราะวันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้บุตรมนุษย์ก็จะเสด็จมานะครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับชาโลมสวัสดีครับ